นี่เลยครับเพื่อนๆ เจ้า ZoomerX ของผมนะฮะ อาการมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เราจะเปิดสวิตช์กุญแจก่อน เห็นไหม ไม่มีไฟไม่มีอะไรขึ้นเลยนะ เนี่ย กดแตรก็ไม่ดังเลย นะฮะ เราต้องสตาร์ทเท้าเท่านั้น เมื่อเช้าก็สตาร์ทเท้ามาทำงาน นี่ ปิดสวิตช์ กดแตร สตาร์ทไม่ได้เลยแบตเตอรี่หมดอาการแบบนี้นะฮะแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวเรามาทำ เองง่ายๆกันก่อน นี่ อุปกรณ์นะครับ ถ้ารถเดิมๆอ่ะ แค่ไขควงตัวเดียวแต่ของผมเป็นน็อตแต่งนิดนึงนี่ เราก็จะขันน็อตนี้ออกนะฮะ ขันน็อตนี้ออกมีอยู่1 2 3 4 5 6มีแค่6ตัวนะ ที่เราจะลองแกะก่อน เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยผู้หญิงก็ทำได้นะ เอาจริงๆผมจะอธิบายไปในคลิปไปด้วยนะครับผมเคยละให้ร้านมอเตอร์ไซค์ทำให้เขาก็ต้องมีค่าแรงค่ามือค่าอุปกรณ์อะไรของเขาด้วยแหละ นะฮะ ให้ร้านทำให้ค่าแบตเตอรี่ลูกละ400เขาคิดค่ามืออีก50 บาท ก็รวมทั้งหมด450รวมทั้งหมดก็450จบใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่าทำเองนะ แบตเตอรี่ก็สั่งในเน็ตมามีเยอะแยะ200 กว่าบาทเองผมสั่งมา เดี๋ยวผมให้ดู นี่ถ้าใครคิดว่าแกะไม่เป็นก็ทำตามคลิปผมไปเลยนะครับนี่ดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ เราจะดึงอันนี้มา แล้วเราก็ดูแบตนะฮะนี่ แค่นี้แหละเราก็เอาตัวนี้ออกกัน ปึ๊บ อ๋อนี่ยี่ห้อเก่าของผมนะ มันมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมแล้วเรา มาดูแบตเตอรี่ที่ผมสั่งมา อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่ผมเคยเปลี่ยนเมื่อ2 ปีที่แล้วแบตเตอรี่ ของผมอะอยู่ได้แค่2 ปีเองนะ พอรถผมแต่งมาใช่ไหมแบบว่า มันกินไฟอะ ไฟมันหายเว้ยเพื่อนๆนี่ แต่ของผมเป็นยี่ห้อ LEO นะ อันนี้จำไม่ผิดนี่230ไม่เกิน250หรอก คือ400กว่ากับ200กว่า ประหยัดไปครึ่งครึ่งอะ วิธีใส่นะครับ แกะออกมาเดิมๆอึ๊บ มือข้างเดียวเนาะ ฮึบ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาเตรียมแบตเตอรี่ลูกนี้กันก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลย ผมเห็นร้านเขาทำก็ทำอย่างนี้แหละ ตอนที่ผมไปทำอะ <laughs> ทำเองก็ได้วะ <laughs> ใช่ไหม จะเห็นน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็ จะเอาน็อตตัวเมียใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ตรงข้างหลังนั่นนะครับ แล้วก็น็อตตัวผู้ใส่ โอเคปะ แต่ก่อนอื่นขอถอดอันนี้มาก่อน เอาน็อตตัวเมียใส่ไปก่อน โอเค ขอถอดนี่นะฮะขั้วลบ ดำเป็นลบนะครับ แดงเป็นบวก นี่เราถอดออกมาก่อน นี่เลย ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้หญิงสั่งของในเน็ตเก่งจะตาย โอเค แค่ดึงออกมา แล้วก็ เอาใส่กลับไปที่เดิม นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาน็อตนี้ใส่ ปึ๊ก แล้วก็ไขควงขันเลย ง่ายปะล่ะ ง่ายจริงๆง่ายจริงๆผมไปนั่งดูเขาทำอ่ะแม่งเอ้ยค่ามือ50 บาท ทำเองก็ได้วะ เอา50 บาทไปซื้ออเมซอนกิน นี่นะฮะ แล้วเราก็เอาสีดำมาไว้ตรงลบ โอเค อันนี้ขนาดมือหนึ่งทำมือหนึ่งถือกล้องแล้วเนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราลองก่อน เอากุญแจมา เห็นไหม กดแต่ก่อนเลย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทก่อนนะ จบครับ ก็ง่ายๆอ่ะ ประหยัดไป200อ่ะ <laughs> ก็ทำเองอ่ะ ทำเองประหยัดไป200อ่ะ อันนี้ก็เอาใส่แค่นี้นะครับ นี่ เอาใส่เหมือนเดิมอ่ะ แกะยังไงมาก็ใส่เหมือนเดิม โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็เอา U-box ใส่ มีน็อตอะไรค้างคาปะ เอา U-box ใส่เหมือนเดิม ขันน็อต อันนี้ผมเป็นน็อตแต่งเฉยๆ ถ้าน็อตเดิมๆก็ ไขควงแฉกขันก็เสร็จละ ทำง่ายๆนะ ไม่ถึง5 นาที 5 นาทีก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหาว่าขิงอีก <laughs> นี่ เอาน็อตใส่ตรงนี้ เอาน็อตใส่ตรง
ไล่เบาอยู่แล้ว
นี้ ไอ้ของมันแน่นอน ไม่แบตหมด <laughs>
ไล่สดเลย
เมื่อเช้าสตาร์ทขามาเมียงอนนะ
ไล่เบา ไล่เบาไล่เบา ญี่ปุ่นทำเยอะเกิน ผมจอดนอก
ไขควงอันเดียวก็ทำเสร็จได้นะเอาจริงๆ ฮึบ โอเค เสร็จจบ รถนี้ประมาณ9 ปีได้แล้วนะ8 ปี9 ปีอ่ะตั้งแต่ผมมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ ตกประมาณแบตนะครับตกประมาณ2 ปี1 ลูก ตกปีละ100 กว่าบาทเองทำเองด้วย เมื่อก่อนมัน ผมไม่ให้เขาทำใช่ไหม ตกปีละ200 2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งแบตเตอรี่นะฮะนี่ พร้อมเป็นไรเดอร์นะฮะเนี่ย ตอนเย็นมาผมวิ่งแกร็บวิ่งวินต่อ ก็ประมาณนี้แหละ แบตเตอรี่เก่าก็ทิ้งได้เลยนะครับนี่แบตเตอรี่เก่า ยี่ห้อนี้น่าจะแพงกว่ายี่ห้อ LEO ประมาณ50 บาทถึง100นะครับ แต่ยี่ห้อ LEO มันก็ใช้ได้นะ มันก็ปี2ปีก็เปลี่ยนอะเนี่ยยี่ห้อ มันก็พอได้อะครับ มันก็ไม่ได้เหมือนแบบ 3K แบตเตอรี่หรือแบบว่าพวกใหญ่ๆอะพวกแบรนด์ดังๆอะแบรนด์ดังๆก็400-500ได้ แต่นี่200กว่าบาทแถมเรามาทำเองประหยัดค่ามือไปเยอะเลย ยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ